ทุกอย่างจะเป็นระบบ manual ใช่ไหมพอมาถึงกระเป๋าวางปุ๊บ เอ๊ะ โรงแรมล่ะ แล้วโรงแรม อ๋อ โรงแรมอยู่ชั้นบนของสนามบิน จริงๆ ก็หิ้วกระเป๋าขึ้นบันไดไป แล้วก็เช็คอินเข้าห้องนอน คือลักษณะมันจะเหมือนแบบเหมือน dorm เหมือนอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆเลย มีคนไทยอยู่ 30 กว่าคน โรงแรมอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์เล็กๆ อยู่ริมทะเลอะไรอย่างนี้ แล้วก็ตอนเราไปถึงเนี่ยมันก็จะแบบเริ่มมี iceberg ลอยมาติดตรงชายหาด ก็สวยดีค่ะ มีโบสถ์เดินไม่ไกลจากโบสถ์ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ประจำเมือง Ilulissat ซึ่งข้างในนี้เขาก็จะบอกเกี่ยวกับประวัติของเมืองของพวกชาวอินูอิต ลัดเลาะไปตามชายขอบเนี่ยก็จะเจอ iceberg ก้อนใหญ่ๆ มีธารน้ำแข็งผืนใหญ่ซึ่งเป็นมรดกโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มี Fjord Center ที่เป็นจุดเริ่มต้นในการเดินเส้นทางสีน้ำเงิน ตรงนั้นเป็นมรดกโลกด้วย